สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่าเป็นเชิง เชิงไดอารี่ได้ไหมนะ อ่ะ น่าจะเป็นไดอารี่แหละ โอเค ก็ถ้าเกิดใครตามเพจ Toy Pre-order ทาง Facebook ของเรานะคะ ก็จะรู้กันนะว่าในในช่วงตั้งแต่เดือนเก้าเป็นต้นมาทางเราเนี่ยก็ได้ทำอาร์ตทอยเนาะ แล้วก็จู่ๆก็มีตัว Statue งอกมาหนึ่งตัว <laughs> ทุกคน ใช่ค่ะทุกคนฟังถูกแล้วค่ะ จู่ๆเราก็มี Statue ขนาดนะคะ สี่สิบ เซนงอกมาหนึ่งตัวค่ะ ตอนนี้ก็แบบอันนี้เหมือนกับเป็นไดอารี่บันทึกของหนูนาแล้วกันเนาะ แล้วมันงอกมาได้ยังไง โอเค เอามาดูสิ่งนี้กันก่อน ย้อนกลับไปสมัยหนูนาวัยละอ่อนช่วงปีหนึ่งนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราไฟแรงมากๆนะ เราก็ได้ตีพิมพ์นิยายแบบหลายเรื่องมากๆเลย แล้วก็หนึ่งในนั้นคือเรื่อง Nightmare Online นะคะ ก็ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ โอ ทู Love ซึ่งตอนนี้ก็ ปิดกิจการไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เอื้อ ทีนี้พอพอเราแล้วเราก็เรียนหนังสือตลอดไม่ได้ไม่ได้มาจับงานเขียนเท่าไหร่ พอพอเรียนจบก็หางานทำหาเงินรัวๆ จนมันมีช่วงนี้เนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่าโอเคเราต้องกลับมาทำงานที่เรารักแหละ แล้วก็เลยขุดเอาโปรเจกต์เก่าๆขึ้นมาค่ะ หนึ่งในนั้นก็คืองานในเมออนไลน์นี่แหละมาทำเป็นของเล่น Statue ตัวแรกของทางเพจเนาะ ตัวนี้นี่เราบอกเลยนะคะว่ากว่าจะได้เนี่ยโอ้โหผ่านอะไรมาเยอะแยะและก่ายกองมากๆค่ะ เรามีทั้งภาพ draft นะคะ draft กันแก้กันหลายรอบมากนะคะ คุณเบสก็แบบปวดหัวไปหลายที คุณเบสก็เป็นคนที่ช่วยดีไซน์ตอนแรกให้กับหนูนาเนาะ เสร็จแล้วก็ส่งให้พี่มา พี่มาคนช่วยนะคะ แล้วก็ แก้กันค่ะ แก้กันแบบว่าโอ้โหทุกคนคะ เอาเป็นว่าในช่วงที่หนูนาหายไปหลังจากที่เราไม่ได้ไลฟ์สดอะไรอะ่ะ เรานะคะไปเขาเรียกว่าเป็นเจ๊กตื่นไฟอยู่กับงานอาร์ตทอยแล้วก็งานพวกนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ทีนี้พอมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมอ่ะเราก็เข้าสู่กระบวนการการหล่อเลยค่ะมีการหล่อกันการไม่ใช่สิ อันนี้เป็นการพิมพ์นะคะ ก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเนาะ โอ้โห กว่าจะได้นี่เพื่อนๆหนูนาดีใจมากๆเลยนะ รู้สึกเป็นงานที่แบบ เราก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าจะเป็นงานที่ที่ออกมาจากนิยายของเราจริงๆ ซึ่ง เดี๋ยวที่มันตลกคือไอ้ช่วงเนี่ยกระแสแนวไซเบอร์พังมันแรงมากนะ ตั้งแต่จริงๆมันแรงมาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาแล้วเนาะ ก็บรรจบเหมาะพอดีนะคะ ก็เลยได้โอกาสออกตัวนี้ซะเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นใครเหรอ เอาจริงๆนะ น้องไม่ใช่นางเอกนะคะ น้องชื่อนัทนะคะ สปอยล่วงหน้าคือน้องเป็นบอสในภาคสองค่ะ แต่ว่าที่เราเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนเพราะว่าหนูนาชอบ character น้อง ซึ่งเรายังเขียนไม่ถึง ส่วนคนไหนอะค่ะ ที่อยากจะอ่านเต็มๆนะคะ ก็เดี๋ยวรอเวอร์ชันนิยาย ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังเร่งตีพิมพ์กันอยู่ เพื่อจะได้อ่านกันนะคะ เป็นเล่มแรกเนี่ยเราเอาแบบว่าไม่ไม่ค่อยหนามากเท่าไหร่ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงง่ายก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆนะชอบ แต่เราจะผลิตเล่มสองออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะทุกคนค่ะ งานนี้เราถ้าเกิดเราทำเสร็จมันจะไปออกที่งาน Comic Con นะคะ ที่ที่จัดที่อ่าพารากอนชั้นห้านะคะ อยู่ที่บูธนะคะ ของคาร่าสตูดิโอเนาะซึ่งหนูนายังไม่มั่นใจว่าชื่อบูธของเราน่าจะเป็นอาจจะเป็น Art Artist Spirit มั้งถ้าถ้าหนูนาจำชื่อไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้ ก็จัดกันที่พารากอนฮอลล์นะคะ ชั้นห้าวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ที่เราอัดคลิปเนี่ย ปฏิทินดิ สิบสาม เดือนสิบ เอาเป็นว่างานเผากันสุดๆเลยนะคะ ส่วนคนไหนที่อยากจะไปเจอตัวจริงจับตัวจริงได้ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันเร็วๆนี้จากทางเพจ Toy-Preorder นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ก็เป็นเพจที่เหมือนกับรวมทุกอย่างของเราเลยไปที่นี่ เออเดี๋ยวเจอกันที่งานในไม่ช้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ